อุปกรณ์ network หนึ่งตัวนะครับ ที่จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ใช้งานเฉพาะทางจริง ๆนะครับ โดยหน้าที่ของตัวนี้นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะมีชื่อย่อว่า EDFA นะครับ ชื่อเต็มก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะรับหน้าที่คือ ขยายสัญญาณด้วยนะครับ แล้วก็รวมสัญญาณของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ สัญญาณของทีวีเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่เขาจะรับสัญญาณย่าน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ จากตัว transmit ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นของเคเบิลทีวีหรือว่าสัญญาณทีวีนะครับ ก็จะรับเข้ามาตรง port in ตรงนี้ เป็นย่าน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็จะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ จากตัว OLT นะครับ OLT หรือว่าตัวกำเนิดแสงของอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ย่านที่ย่าน หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ จะรับเข้ามาตรงที่พอร์ตสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะมา mix รวมกันนะครับ แล้วก็จะมาออกตรงพอร์ตสีเขียวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้รับสัญญาณเคเบิลทีวี หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ฝั่งนี้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมาออกเป็นตัวนี้นะครับ ที่สัญญาณ หนึ่งห้าห้าศูนย์ เพื่อส่งไปบ้านลูกค้านะครับ